ดังนั้นคำแช่งสาปประจำตระกูลมันตามมาถึง คุณเคยได้ยินอะไรแบบนี้ไหม โอ้อาจารย์ช่วยปลดปล่อยให้หน่อยพี่น้องครับไม่มีอาจารย์ที่ไหนปลดปล่อยคุณได้ มีเพียงพระคริสต์เท่านั้น ที่ทำได้ อาจารย์ทั้งหลายเลือดเขาไม่สามารถที่จะไถ่คุณได้ ถ้าคุณต้องการไถ่ให้พ้นจาก อำนาจของไสยศาสตร์อำนาจของความผิดบาปสิ่งร้ายๆที่พันธนาการคุณมาหาพระเยซูคริสต์องค์เดียวจบ พระคริสต์ได้ไถ่คุณให้พ้นจากความแช่งสาปแห่ง ธรรมบัญญัติ เพราะอะไรครับพระคัมภีร์มีบันทึกไว้ว่าทุกคนที่ ถูกแขวนไว้บนต้นไม้ต้องถูกสาปแช่งพระเยซูทรงยอมถูกสาปแช่งเพื่อใคร เพื่อเราทั้งหลาย บอกคนข้างๆนะครับพระคริสต์ไถ่คุณแล้ว ให้พ้นความแช่งสาป แห่งธรรมบัญญัติ นั่นหมายความว่า คุณไม่จำเป็นต้องถูกสาปแช่งแล้ว เอเมน อ่ะ เรารู้แล้วเราพ้นจากความแช่งสาปพี่น้องครับเวลาคุณขับรถเนี่ยแล้วคุณพ้นออกมาจากอุโมงค์แล้วคุณมองขึ้นไปข้างบนอุโมงค์ยังอยู่ไหม <laughs> มันพ้นแล้วก็คือออกมาแล้วออกมาจากอุโมงค์แล้วถ้าคุณพ้นจากความแช่งสาปนั้นหมายถึงคุณมองขึ้นไปคุณควรจะเห็นความแช่งสาปอีกไหม โลกนี้เต็มไปด้วยคนที่คิดว่า คำแช่งสาปตามทันฉันตลอดเวลาฉันจะออกจากบ้านก้าวเท้าไหนดี ถ้าก้าวเท้าขวาเดี๋ยวจะโดนสาป <laughs> ต้องไปก้าวเท้าซ้าย บ้านของฉันจะทาสีอะไรดี ถ้าผิดสีเดี๋ยวโดนสาป ฉันซื้อรถใหม่ รถจะสีอะไรดี ถ้าผิดสี เดี๋ยวโดนสาปผมแนะนำคุณถ้าคุณชอบสีทุกสีคุณทำรถให้คุณเป็นสีรุ้งไปเลยครับ คุณจะก้าวเท้าขวาหรือเท้าซ้ายเดินถอยหลังหรือก้าวทั้งสองข้างออกพระคัมภีร์บอกพระพรจะตามคุณเท่านั้น เอเมน เพราะพระคริสต์ไถ่คุณให้พ้นออกมาจากความแช่งสาปแห่งธรรมบัญญัติแล้ว ดังนั้นถ้าเราอยากจะรู้ว่าเราพ้นจากอะไรบ้างเราก็ต้องไปดูว่าความแช่งสาปแห่งธรรมบัญญัติคืออะไร มีใครพอตอบได้ไหมครับหนังสือ66เล่มในพระคัมภีร์ของเรามีเล่มใดที่มีชื่อคล้ายๆคำว่าธรรมบัญญัติบ้าง เฉลยธรรมบัญญัติเก่งมากอยู่ข้างหลังนะครับ อยู่ในพันธสัญญาเดิมคนไหนมีพันธสัญญาใหม่ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ไม่ต้องเปิดขอดูคนข้างๆเอเมน ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่28 14 ข้อแรกได้กล่าวถึงพระพร ที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เชื่อฟังคำสั่งของพระเจ้าเดินอยู่ในทางของพระองค์เดินอยู่ในบัญญัติแห่งความรักของพระองค์ พระพรจะลงมาเต็มไปหมด แต่จากนั้นในข้อที่15พระเจ้าได้เตือนเอาไว้ พระเจ้าเตือนใครครับ พระเจ้าเตือนคนอิสราเอลในเวลานั้นและพวกเรานี้ก็เป็นอิสราเอลด้วยเหมือนกันเพราะเราเชื่อแล้ว พระองค์บอกว่าแต่ถ้าไม่เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์ พูดง่ายๆว่าคุณดำเนินชีวิตตามใจชอบคุณทำบาปตามใจชอบคุณเดินในความอธรรม แล้วสิ่งร้ายเหล่านี้จะเกิดขึ้นในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่28ข้อที่15แต่ถ้าท่านไม่เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านและไม่ระวังที่จะกระทำตามพระบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์และพระราชกำหนดกฎเกณฑ์ของพระองค์ซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้แล้วคำสาปแช่งเหล่านี้จะตามมาทันท่านในข้อนี้ข้อเดียวคุณเห็นคำว่าอะไรบ้างคำที่หนึ่งที่ผมอยากจะให้คุณได้เห็นก็คือคำว่า พระบัญญัติ คำว่าพระบัญญัติในข้อนี้ หลายครั้งก็แปลว่าธรรมบัญญัตินั่นแหละ คุณได้คำที่หนึ่งแล้วนะครับ พระเจ้าต้องการให้เราดำเนินตามธรรมบัญญัติของพระองค์ แต่ถ้าเราละเมิดธรรมบัญญัติเราดำเนินในความบาป เราดำเนินในความอธรรม พระคัมภีร์ได้กล่าวว่าคำแช่งสาปเหล่านี้จะตามมาทันท่านคำที่สองที่คุณได้พบก็คือ คำสาปแช่ง ดังนั้นคุณพบคำว่าธรรมบัญญัติและคำสาปแช่งในข้อนี้ ดังนั้นนี่แหละคือความแช่งสาปแห่งธรรมบัญญัติและเป็นความแช่งสาปแห่งธรรมบัญญัติที่พระเยซูได้เสด็จมาไถ่เราให้พ้น ถ้าเราอ่านตลอดตั้งแต่ข้อ15ไปถึงข้อ68เราจะพบว่าพระคัมภีร์บอกว่าความแช่งสาปมีอะไรบ้าง มีโรคภัยไข้เจ็บ ได้ระบุด้วยว่ามีโรคอะไรบ้างเริ่มตั้งแต่อาการเบาสุดคืออาการคัน อาการคันนี่เป็นอะไรบ้าง รังแคเป็นต้นไหนมีใครเป็นรังแคบ้างผมเคยสอนเรื่องนี้และมีคนหนึ่งเขาเป็นรังแคเรื้อรังมาหลายปี ทันทีที่เขาได้ยินเขาเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้ารังแคหยุดทันทีแล้วเขากลับมาเป็นพยาน เขาบอกเขาไม่เป็นอีกเลย เห็นไหม เมื่อก่อนผมก็เป็นนะครับ ผมใช้หมดทุกอย่าง นะจะเป็นซิงค์ไพริไทออนจะเป็นยี่ห้ออะไรผมใช้หมดอะ แต่กลับยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆคุณเคยพบไหม พอยิ่งไปรักษามันยิ่งกลับหนักขึ้นตรงกับที่พระคัมภีร์บอกนะครับบางคนไปรักษาที่หมอ มาหลายหมอแล้วแทนที่อาการจะดีขึ้นกลับยิ่งกำเริบและก็หนักขึ้น อย่างที่ผมเล่าไปแล้วสมาชิกคนหนึ่งของเรานะครับที่ช่วยทำวิดีโอ ไปหาหมอมา10 ปี โรงพยาบาลดีๆหมดไปหลายหมอ ยังคงปวดคออยู่วันละ8 ชั่วโมงกินยาอย่างมากมาย แต่เมื่อเขาตัดสินใจมาหาพระเยซูคริสต์เขาได้รับชีวิตใหม่ ภายในวันนั้นอาการเจ็บคออาการปวดคอทั้งหมดหายไปทันที จากที่เวลาจะหันทีนึงต้องหันทั้งตัว <laughs> นะสำหรับคนที่ดูวิดีโอนะฮะวิดีโอที่คุณกำลังดูอยู่นี้เป็นฝีมือของคนคนนั้นแหละ นะครับถ้าคุณเขาขับรถถ้าเขาจะเลี้ยวขวาเขาต้องหันทั้งตัวอย่างเงี้ยนะฮะใครสะกิดเขาเขาก็ต้องหันไปทั้งตัวเขาเอียงคอไม่ได้ แต่จนถึงวันนี้แล้ว เกือบจะปีหนึ่งแล้ว อาการนั้นไม่กลับมาอีกเลย เอเมนเพราะพระคริสต์ได้ไถ่เราให้พ้นจากความยากลำบากทั้งสิ้น ผมไม่สนใจว่าคุณจะยากลำบากมายังไง คุณจะขัดสนยากจนไม่มีการศึกษาไม่มีโอกาสในชีวิตเมื่อคุณมาหาพระเยซูพระองค์จะยกชีวิตคุณให้สูงขึ้นในทุกด้าน ขอเพียงคุณเชื่อและวางใจ หากชีวิตครอบครัวคุณไม่มีความสุขคุณเหมือนอยู่ตัวคนเดียวตามลำพังทั้งๆที่คุณมีครอบครัวมากมีคนมากมายในครอบครัวในบ้านด้วย คุณมาหาพระองค์คุณจะมีเพื่อนคุณจะมีสันติสุขเป็นสันติสุขที่เงินก็ให้ไม่ได้ที่ความเพลิดเพลินในโลกนี้ก็ให้ไม่ได้ เพราะพระองค์จะไถ่คุณให้พ้นจากอาการทุกอย่าง ที่มันมาจากบาป เอเมน เรากำลังอยู่ที่ไหนครับ เรากำลังอยู่ที่ความแช่งสาป ดังนั้นเราจะดูว่าหลังจากข้อ15ไปถึงข้อ68แล้วความแช่งสาปมีอะไรบ้างพระคัมภีร์ได้เอ่ยถึงความขัดสนความยากจนคุณปลูกอะไรมันก็ไม่ขึ้นคุณลงทุนมากคุณก็ขาดทุน และยังพูดถึงสิ่งร้ายๆมากมาย ดังนั้นผมขอแบ่งเป็นประเด็นง่ายๆนะครับ หลายข้อพูดถึงเรื่องของ ความขาดแคลนความขัดสนความยากจนหลายข้อพูดถึงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บแล้วลงเอยในข้อที่61ว่าและทุกโรคที่ไม่ได้ระบุในหนังสือ เล่มนี้หรือพูดง่ายๆว่าโรคทุกโรคในโลกใบนี้พระคัมภีร์เรียกว่าเป็นคำแช่งสาป เห็นไหม อย่าเข้าใจว่าพระเจ้าส่งมา กิจการบทที่10ข้อ38ได้กล่าวไว้ชัดเจนพระเยซูได้เสด็จไปกระทำคุณประโยชน์และรักษาบรรดาคนที่ถูก มารเบียดเบียนทุกคนที่พระเยซูรักษาล้วนถูกมารเบียดเบียน ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ทำไมพระองค์ถึงได้รักษาเขาเหล่านั้นเพราะพระองค์เสด็จมาไถ่เขาให้พ้นจากความแช่งสาปแล้วโรคทุกโรคเป็นคำแช่งสาป แล้วก็มีอีกหัวข้อหนึ่ง ที่อยู่ในคำแช่งสาป เราพูดถึงอะไรไปแล้วเราพูดถึงความขัดสน เราพูดถึงโรคภัยไข้เจ็บ อีกหัวข้อหนึ่งหลักๆที่พูดถึงคือความทุกข์ลำบาก ผมอยากจะพูดถึงบางข้อนะครับอย่างเช่นในข้อ33คือ จะถูกบีบคั้น และเหยียบย่ำอยู่เสมอ รู้ไหมว่าความยากลำบากในภาษาฮีบรูคือคำว่าถูกบีบรัดจนแน่น และนี่แหละคือสิ่งที่บรรยายในข้อนี้ จะเป็นชีวิตที่ถูกบีบคั้น และถูกเหยียบย่ำ อยู่เสมอ นี่ไม่ใช่พระพรนะครับและผมบอกได้พระพรแบบนี้ พระพรนั้นเงินซื้อไม่ได้คุณอาจจะมีเงินอยู่มากมายแต่ชีวิตคุณโดนบีบคั้นทางอารมณ์อยู่ตลอดเวลา แต่พระคริสต์สามารถไถ่คุณได้ เห็นไหม ข้อ 53อยู่ในความทุกข์ลำบากข้อ57ความทุกข์ลำบากทุกหัวเมืองนั่นหมายถึงคุณไปเชียงใหม่คุณก็ทุกข์ลำบาก คุณไปสตูลคุณก็ทุกข์ลำบาก คุณไปกาญจนบุรีคุณก็ทุกข์ลำบากคุณไปสระแก้วคุณก็ ทุกข์ลำบาก และความทุกข์ลำบากเหล่านี้พระคัมภีร์เรียกว่าเป็นความแช่งสาปไม่ใช่พระพรที่ซ่อนมา ข้อที่59ได้กล่าวถึงความทุกข์ใจผิดธรรมดา ความทุกข์ใจอย่างร้ายแรงและช้า